นะครับนะ จังหวะสุดท้ายครับกำลังจะกลับบ้านพอดีครับ ของใหญ่เข้าพอดีครับนะ ที่ตักอยู่ไหน สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับนักล่าตามฤดูกาลครับสำหรับวันนี้ครับพามาหาหมายใหม่อีกแล้วครับนะ ดูบรรยากาศหมายนี้ครับนะ หมายนี้ก็จะมีค่อนข้างมีกิ่งไม้เยอะนิดนึงนะครับ น้ำก็ค่อนข้างเยอะครับ อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ ที่นั่งตรงนี้ร่มด้วยครับนะ บรรยากาศน่านั่งครับ เดี๋ยววันนี้จะลองเปิดหมายใหม่ตรงนี้ครับ มารอลุ้นกันครับว่าหมายนี้จะมีตัวไหมครับ เดี๋ยวขอตัวเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับ ไปกันเลยครับ นะครับนะเหยื่อที่จะใช้วันนี้ครับ ก็จะมีแค่ไผ่เขียวผสมลำครับ มีกล้วย2ลูกครับแล้วก็ไข่1ฟองครับ วันนี้จะเน้นเป็นนวดนิ่มครับนะ นะครับนะตอนนี้ก็ได้เตรียมอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมที่จะเริ่มไม้แรกกันแล้วครับ สำหรับวันนี้ครับเล่นเป็นระยะ 3.6 ครับนะเหยื่อที่ใช้เป็นไผ่เขียวครับ พร้อมแล้วมาเริ่มไม้แรกกันเลยครับ เอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเด้อลูกหลานขออนุญาตหาปลาเด้อลูกหลานมาหามเด้อ สาธุ เอาเลยครับเริ่มไม้แรกกันเลยครับนะ มาลุ้นปลาหมานตัวแรกของหมายนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ นะครับนะตอนนี้นั่งมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่ได้ตัวปลาหมานเลยครับ วันนี้มาลุ้นดีกว่าครับว่าจะได้แห้วหรือได้ตัวครับนะ ครับนะ ตอนนี้เล่นเป็น 3.6 ปลาไม่ค่อยเข้าเลยครับเดี๋ยวจะลองเล่นเป็น 2.7 ดูครับ ลองเปลี่ยนระยะดูครับ ครับ ตอนนี้ก็นั่งมาประมาณ3 ชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่ได้ตัวปลาหมานเลยครับนะ สงสัยมาผิดหมายจริงๆครับ มาครับนะ จังหวะสุดท้ายครับกำลังจะกลับบ้านพอดีครับ ของใหญ่เข้าพอดีครับนะ มาที่ตักอยู่ไหน มาครับมาครับ เรียบร้อยครับนะ ของใหญ่เข้าตอนสุดท้ายพอดีครับ มาครับ สวยๆมาแล้วครับ มาครับนะได้ตัวแล้วครับไซส์สวยๆเลยครับ จังหวะจะกลับบ้านพอดีครับนะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไม่หมานหรือหมานดีครับวันนี้ ได้ปลาตัวเดียวครับวันนี้ ไป ครับนะ ไม่โดนปากครับได้ตัวครับ ตอนสุดท้ายครับนะ มาครับนะตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วครับ สำหรับหมายนี้ครับนะนั่งมาประมาณเกือบครึ่งวันครับนะ ไม่ได้ปลาหมานสักตัวครับ มาเจอจังหวะตอนสุดท้ายพอดีครับจังหวะเก็บของกลับครับนะ ปลาข้าวครับ ได้งัดของใหญ่ให้นะรับชมครับสำหรับวันนี้ ไม่ได้กินแห้วแล้วครับนะพอได้ตัวครับ ไม่รู้จะเรียกว่าหมานหรือไม่หมานดีครับนะสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับส่งงานนะครับ วันนี้เกือบได้กินแห้วครับนะ ดีที่เข้าจังหวะสุดท้ายพอดีครับ วันนี้ได้ตัวครับนะไม่ได้กินแห้วครับ